สวัสดีครับ ผมพบกับยืนยังเซนะครับ เสกยืนยังเซ ก็วันนี้ได้รับการร้องขอ ให้มาช่วยงมหาแหวนนะครับแหวนเพชร เบื้องต้น รับแจ้งว่าจะหล่นบริเวณ นี้นะครับ ก็เด็กๆใส่แล้วก็มาเล่นกัน ก็วันนี้เราก็มาด้วยเครื่อง Q30 2ตัวครับ แล้วก็ Scuba Tester 1ตัว แล้วก็ pointer ใช้ pointer 1ตัว เดี๋ยวเราก็จะทำการค้นหานะครับ เดี๋ยวไปดู ภาพกันครับ อันนี้ก็พี่ป๊อป
แหวนมันเล็กมาก
เหรอแหวนวงนิดเดียวเองเหรอ
เล็กกว่านี้ เป็นแบบ ลวดเลยพี่ ใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อย
ใหญ่กว่าลวดหน่อยเดียว
ใช่
ใหญ่กว่าลวดหน่อยเดียวแหวน
เฮ้ยเล็กหนาวแหวนตัวเล็กเล็กนิดเดียวนะมันอยู่ไอ้นั่นเพชรข้างบน
ก็น้องเขาบอกว่าอยู่ประมาณอยู่แถวๆนี้ครับ แต่
ไปเล่นในนาไหม มาหาดู
ถ้าหานี่นะอันสบายพวกพี่เลย
หายตอนอาบน้
อ๋อมาหาตอนอาบน้ำ
ำตัวขึ้นมาตัวหาย
ก็เดี๋ยวเราก็มันจะมีร่องอยู่เดี๋ยวเราก็จะหาในร่องกันอีก ก็งานยากนะครับ เพราะว่าอุปสรรคก็คือจะมีโลหะ อยู่ใต้น้ำและใต้ดินจำนวนมากเลยเพราะเวลาเราเอาเครื่องมาเนี่ย เครื่องมันก็จะร้องอยู่ตลอด ทำให้เรา แยกโลหะไม่ได้ เราต้องใช้การควานหาเอาอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ส่วนเครื่อง Q30 ของเราก็ ทำงานไม่ได้แบบนี้ครับ มัน ทั้งเหล็กทั้งอะไรเยอะแยะเลยเหล็กชิ้นใหญ่ๆเครื่องมันก็ร้อง รบกวนคลื่น ไปหมด ต้องงมหากันอย่างเดียว งานยากงานยาก มาลุ้นครับมาลุ้น ใช่ใช่ใช่ ค้างค้างค้าง นะครับ เรียบร้อยจบงานครับจบงาน ก็วันนี้นะครับที่เรามาทำการหาแหวนเพชรที่ ผู้เสียหายได้ทำหล่นไว้นะครับ เรา ค้นหาเจอนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งคืนเจ้าของกัน ก็ใช้เวลาหาก็ น่าจะ2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอุปสรรคก็คืออย่างที่บอกอ่ะ มันจะมีพวกเศษถุงขยะถุงฟอยล์อะไรพวกเนี้ยทำให้เครื่อง Q30 ของเราทั้งสองตัวทำงานไม่ได้ครับทำงานลำบาก ที่เจอได้ก็เพราะว่า ใช้เครื่องตัวนี้ครับ นี่ครับ จึงได้ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ครับผมฝากติดตามด้วยครับเสกยืนยังเซครับ เจนี่ครับผู้เจ้าของแหวนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากเลย
นี่ครับ ส่งคืนครับเรียบร้อย แหวนนี่มูลค่าเท่าไหร่ครับ
200,000 กว่า
200,000นะครับ โอเคครับผมปิดจ็อบครับผม